สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็มาพบกับช่อง Swiftie Craftmer เช่นเคยนะคะทุกคนวู้ฮู้แล้วก็วันนี้นะคะทุกคนเราก็มาอยู่กันในเกม Minecraft กันอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ทุกคนเราก็มาอยู่กันในรายการสอนสร้างบ้านกันนั่นเอง แต่ว่ามาแปลกก็คือบุ๋มมาวันอาทิตย์นะคะ เพราะว่า <laughs> วันเสาร์บุ๋มติดธุระไม่สามารถลงคลิปได้โอ้โหฝนตก นั่นเลยค่ะทุกคน ก็สำหรับวันนี้เป็นบ้านโมเดิร์นนะคะ นี่เลย เป็นบ้านโมเดิร์นที่อยู่ริมน้ำแบบ น่ารักน่ารักสวยๆอะไรอย่างนี้นะคะทุกคน ก็สำหรับวิธีการสร้างก็ไม่ได้ยากเลยนะคะทุกคน ก่อนอื่นก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะคะ โอเค แล้วก็ไปดูวิธีการสร้างบ้านกันเลยดีกว่า เย้ โอเคนะคะสำหรับอุปกรณ์ที่เตรียมก็มีตามด้านล่างนี้เลยนะคะทุกคนบล็อกแรกก็จะเป็นบล็อกคอร์สแบบ smooth นะคะแล้วก็ตามด้วยบล็อกคอร์สไม้สีฟ้าแบบปอกเปลือกแล้วนะคะ แล้วก็มีบล็อกคอนกรีตสีเทากระจกแผ่นสีขาว lantern หรือว่าโคมไฟนั่นเองนะคะ แล้วก็จะมีเป็น ประตูสีฟ้า ประตูไม้ birch นะคะ แล้วก็ตามด้วยใบไม้โอ๊กนั่นเอง ก็จะมีอุปกรณ์ขั้นต้นประมาณนี้เลยนะคะทุกคนโอเค แล้วก็มาเริ่มกันที่ตัวบ้านกันเลยดีกว่า ขั้นแรกนะคะ ก็ให้เราใช้เป็นบล็อกคอร์สแบบ smooth นะคะ วางขึ้นไป5บล็อก1 2 3 4 5โอเค จากนั้นนะคะก็เว้นมา2บล็อก1 2 แล้วก็วางขึ้น 1 2 3 4 5จากนั้นนะคะก็มาฝั่งนี้นับมา 1 2 3 4 5บล็อกที่ 6 ก็วาง 1 2 3 4 5 แล้วก็ทำเหมือนกันเลยนะคะ ชึบนี่ก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้แล้วนะคะทุกคน ต่อไปนะคะก็ให้เราเว้นตรงนี้ 1 2 3 แล้วก็วางขึ้น 1 2 3 4 5โอเค แล้วก็เว้น 1 2 3 4 แล้วก็วาง 1 2 3 4 5 วางแบบนี้ก่อนนะคะทุกคน ที่จริงตรงนี้น่าจะวางขึ้นไปอีกนะคะทุกคน เดี๋ยวค่อยมาวางต่อแล้วกันเนาะ เรามาทำเสาตรงนี้ให้มันเสร็จก่อน แล้วก็ตรงนี้ 1 2 3 4 5 วาง5บล็อกก่อน 1 2 3 4 5 โอเค ก็จะเป็นลักษณะเสาบ้านเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน ต่อไปเราก็จะใช้เป็นบล็อกไม้สีฟ้านะคะ วางตรงนี้ 1 2 3แล้วก็เว้น 1 2 3 แล้วก็เชื่อมปุ๊บ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ต่อไปก็ตรงนี้ 1 2 3 4 แล้วก็วาง 1 2 1 2 แล้วก็เชื่อม นี่ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ ซึ่งข้างในเราก็สามารถปิดไปได้เลยนะคะ โอเค แล้วมาถึงตรงนี้นะคะ เราก็จะวางปิดไปเลยนะคะทุกคน นี่ปิดมาเลย ชึบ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  นี่ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ ซึ่งเดี๋ยวบุ๋มจะวางเป็นบล็อกคอร์สตรงกลางเพิ่มอีกนะคะทุกคน นี่ อุ๊ยโอเค <laughs> ก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ จากนั้นฝั่งนี้ก็ทำมันกับฝั่งข้างหน้าเลยก็คือ วางเข้ามาแบบนี้นะคะ นี่ก็จะเป็นแบบเว้น2บล็อกเอาไว้ใส่กระจกอะไรอย่างนี้นะ ไปตรงนี้ก็วางปิดขึ้นมา ตรงนี้ก็แบบนี้ แล้วก็เว้นไว้1บล็อกนะคะ ตึ๊บนี่เลย โอเค ส่วนตรงนี้บุ๋มก็จะปิดไปทั้งหมดเลยนะคะ ชึบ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  แล้วก็ปิดตรงนี้ด้วย แล้วก็ฝั่งนี้ นี่ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้แล้วนะคะสำหรับข้างล่างของเราโอเค จากนั้นนะคะทุกคนเราก็ใช้เป็นบันไดบล็อกคอร์สนะคะ วางเริ่มจากตรงนี้ 1 2 แล้วก็บันไดกับหัว ชึบชึบ บันได มันอาจจะยากนิดนึง <laughs> ที่จริงมันต้องวางจากข้างล่างใช่ไหม แต่ว่าบุ๋มถนัด วางจากข้างบนลงมามากกว่านะ โอเค ตรงนี้ก็จะถึงพื้นพอดี ตรงนี้เราก็ปิดไปเหมือนเดิมนะคะ ก็จะได้บันไดขึ้นมาแล้วนะคะทุกคน จากนั้นบุ๋มก็จะใช้เป็นบล็อกคอร์สนะคะ วางเชื่อมกันตรงนี้ 1 2 3 4 5 แล้วก็ตรงนี้ ชึบชึบโอเค จากนั้นนะคะเราก็จะวาง อุ้ยเดี๋ยวนะบุ๋มลืมอีกอันหนึ่งใช่ไหม มันจะเป็นบล็อกไม้ birch แปรรูปนี่ แล้วก็วางปูพื้นข้างบนไปทั้งหมดเลยนะคะทุกคน นี่ปูมาก่อน เดี๋ยวค่อยไปใส่รายละเอียดทีหลังนะคะ <laughs> โอเค ปูพื้นมาก่อน ชึบเรียบร้อย ต่อไปเราก็จะมาเริ่มวางเป็นบล็อกคอนกรีตนะคะทุกคนก็จะเริ่มจากตรงนี้ก่อน 1 2 3 แบบนี้นะคะ แล้วก็วางตรงนี้ 1 2 3 4 จากนั้นก็วางตรงนี้ขึ้น 1 2 3 4 นะคะ แล้วก็เลี้ยว 1 2 3 4 โอเค แบบนี้นะ ก็คือข้างบนตรงนี้ 5 บล็อกนะคะ แล้วก็ตรงนี้ 4 บล็อก แล้วก็ตรงนี้สูง 1 2 3 4 5 ตรงนี้สูง 5 บล็อก โอเค แล้วก็วางเลี้ยวมา 1 2 3 4 5ไม่ใช่ 5 สิต้องใช้ 6 บล็อก โอเค ประมาณ 6 บล็อกนะคะ แล้วก็เลี้ยว 1 2 3 แล้วก็วางขึ้น 1 2 3 4 ก็ มาเชื่อมกันนะคะ นี่ ตอนนี้ก็วางปิดไปทั้งหมดได้เลยนะคะ ข้างบน ก็จะเป็นพื้นที่ที่มันยื่นออกมาเหมือนห้องนอนอะไรอย่างนี้นะคะทุกคน จากนั้นนะคะ แล้วก็จะมาวางเป็นบล็อกคอร์สนะคะ สูงขึ้นมาอีก 1 2 อีก 2 บล็อกแบบนี้นะคะ แล้วก็ต่อด้วยบล็อกคอนกรีตสีเทา 1 2 3 4 5 6 ประมาณ 6 บล็อกนะคะทุกคน 1 2 3 4 5 กับอันนี้เป็น 6 บล็อก โอเค แล้วก็เลี้ยวมา 1 อีก 1 2 3 4 5 6 ประมาณนี้ แล้วก็เลี้ยว ไปรอบๆนะคะ ตรงนี้ก็วางเชื่อมกันได้เลย ปึ๊บ จากนั้นก็ปิดข้างบนได้เลยนะคะ ปิดมาได้เลย ก็สำหรับใครที่แบบอยากจะสร้างตามบุ๋มว่า ค่อยๆสร้างแล้วก็หยุดไปก็ได้ หรือว่าจะดูก่อนรอบนึงแล้วก็แบบสร้างตามก็ได้นะคะ ก็ไม่ได้สร้างยากมากมายเนาะ หรือเปล่า <laughs> หรือเปล่า ขนาดบุ๋มเองต้องซ้อมตั้งหลายรอบเนี่ย เดี๋ยวขอเอาต้นไม้ออกก่อนนะคะทุกคน ตรงนี้แล้วก็วางขึ้นให้มันสุดนะคะ ชึบชึบ โอเค แล้วก็วางตรงนี้มาเชื่อมกัน เชื่อมกัน เดี๋ยวนะ ตรงนี้บุ๋มมาบุ๋มทุบไป1บล็อกก็ได้ 1หรือ2เนี่ยอย่าเพิ่งนะ ตรงนี้ปิดมาก่อนแบบนี้นะคะ จากนั้นก็ใช้เป็นสีเทานะคะทุกคนวางแบบนี้ 1 2 3 ไม่ใช่3 4 แล้วก็เลี้ยวปึ๊บนี่แบบนี้นะคะ โอเค แล้วตรงนี้เดี๋ยวเราวางตรงนี้ก็ได้ ตรงนี้ก็อาจจะเว้นไว้ใส่กระจกก็ได้นะคะ แบบนี้ โอเค <laughs> มันก็จะดูแปลกประหลาดนิดนึง แล้วก็ต่อไปข้างหลังนะคะทุกคน แล้วก็จะวางเริ่มจากตรงนี้ 1 2 แล้วก็วางขึ้น ชึบ มาเชื่อมกัน นี่แบบนี้ แล้วก็วางยาวมาเลยนะคะ ยาวมา ชึบชึบถึงตรงนี้นะคะทุกคน นี่ถึงก่อนถึงเสาตรงเนี้ย แล้วก็ข้างบน ยาวไปให้เสมอกัน ปึ๊บ ปึ๊บ ก็จะได้ลักษณะแบบนี้ ซึ่งตรงที่ตรงกับเสาตรงนี้นะคะ ให้วางขึ้น ชึบชึบชึบ แบบนี้เลย จากนั้นก็ใช้บล็อกสีขาวของเราวางปิดตรงนี้ แล้วก็วางแบบนี้ ชึบ นี่ก็จะเป็นช่องไว้ใส่กระจกอีกแล้วนะคะ ต่อไปก็เป็นตรงนี้ ก็ทำแบบนี้ นี่ก็จะได้1ช่อง แล้วก็ฝั่งนี้นะคะ ก็วางจากนี้ 1 2 3 แล้วก็แบบนี้ ก็ได้ช่องเหมือนกัน นี่เลย โอเค จากนั้นบุ๋มว่าอยากจะเพิ่ม texture นิดนึงก็คือจะใส่เป็น slab นะคะทุกคน บุ๋มจะขอใส่ slab ตรงนี้ นิดนึงแบบนี้นะคะ ให้มันดูเฟี้ยวๆขึ้นมาหน่อย <laughs> แล้วก็ฝั่งนี้ใส่ดีไหมก็ได้นะ เท่อยู่ ส่วนตรงนี้ใช่ไหมบุ๋มก็จะปิดมาเลย ชึบชึบชึบ อุ้ยทำไมได้ใส่อันนี้2อัน อ๋อ แล้วก็อันนี้มาอีก1อัน โอเค แล้วก็ใส่ประตูตรงนี้ หรือว่าเราจะใส่2อันก็ได้นะคะ นี่ โอเค แล้วก็ปิด ก็จะเป็นลักษณะนี้ ส่วนตรงนี้แล้วก็ปิดพื้นไปทั้งหมดนะคะทุกคน นี่เลย แล้วก็วางเป็นกระจกแผ่นสีขาวทั้งหมดเลย นี่แบบนี้ มันก็จะได้เป็น อุ๊ย <laughs> บ้านที่อะไรก็ไม่รู้ของบุ๋มนะคะทุกคนที่คิดมั่วมาก ปึ๊บปึ๊บ บุจะบู ปึ๊บ ปึ๊บ ชึบ นี่ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ ต่อไปเราก็จะใช้เป็นบันไดบล็อกคอร์สนะคะทุกคน วางตรงนี้ เริ่มจากตรงนี้นะคะ ชึบบันไดกับหัว บันได บันไดกับหัว แล้วก็บันไดกับหัว บันได บันไดกับหัว ก็จะเป็นแบบนี้นะคะทุกคน จากนั้นเดี๋ยวเราก็จะมาวางเป็นกระจกอีกสีนึงคือจะเป็นกระจกใสนะคะ วางตรงนี้ แบบนี้เลย อ่ะฮะ แล้วก็ต่อด้วย lantern วางไปตามมุมนะคะ เอ๊ะ แต่ว่าตรงนี้บุ๋มรู้สึกว่าเราเพิ่ม texture น่ารักได้อีกนะคะทุกคนก็คือเราจะวางเป็นโซ่นะคะ แบบนี้ <laughs> โอ้ย ให้มันแบบเหมือน มีอะไรค้ำจุนไว้อะไรอย่างนี้นะ แบบนี้ก็วางแบบนี้กับใบไม้ นี่ ว้า ได้อยู่นะ แล้วข้างในนี้ก็เปลี่ยนพื้นไปเลยนะคะทุกคนปึ๊บแล้วก็วางไปชึบ เรียบร้อยแล้วก็ใส่กระจกไปนะคะทุกคนเป็นกระจกใส หรือว่าจะกระจกสีขาวก็ได้เนาะ ตรงนี้เป็นข้างล่างตรงนี้ เราก็จะใส่ประตูเป็นสีขาวแล้วกันจะได้ตัดกันนะคะ เดี๋ยวนะขอเปลี่ยนพื้นก่อนปึ๊บ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ซึ่งเหลือข้างบนเราต้องไปวางกระจกให้เรียบร้อยปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ แล้วก็ตรงนี้ แล้วบุ๋มก็จะกั้นห้องนะคะทุกคนไปตรงนี้ ชึบชึบชึบ แล้วก็ตามด้วยบันไดกับหัวนิดนึงก็คือตรงนี้จะทำให้มันดูแบบว่าเป็นทางเข้าที่ดู ดีนะคะทุกคนดูดีนี่เป็นประตูห้องนอนอะไรอย่างนี้นะ ตรงนี้ก็เป็นห้องโถงห้องรับแขกอะไรก็ว่ากันไปแล้วเราก็จะปักไฟเพิ่มนะคะทุกคน ปักไฟเพิ่ม มันอาจจะอยู่ต่ำๆนิดนึงนะ <laughs> โอเคก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะคะส่วนข้างล่างตรงนี้บุ๋มไม่ต้องทำอะไรแล้วเพราะว่าบุ๋มจะมีแบบว่าข้างหน้าบ้านเป็นทรายเป็นอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าบางคนสร้างในพื้นที่อื่นก็สามารถทำเป็นแบบพวก สระว่ายน้ำอะไรอย่างงี้ได้นะคะ แต่เรามันทำไม่ได้อุ้ยตรงนี้บุ๋มว่าเพิ่มนี้เข้าไปหน่อยนี่ น่ารักโอเค เดี๋ยวเรามาตกแต่งคร่าวๆนะคะทุกคนแบบมั่วๆ <laughs> คร่าวๆแบบมั่วๆด้วยนะ ข้างล่างตรงนี้ใช่ไหม งั้นบุ๋มก็จะทำเป็นเหมือนฟาร์มแล้วกัน คิดว่าได้อยู่นะคะ หรือว่าจะทำเป็นสระว่ายน้ำก็ได้นะแต่ว่าบุ๋มไม่อยากทำเป็นสระว่ายน้ำ <laughs> โอเคใส่น้ำเข้าไปสักจุดหนึ่งนะคะ ปึ๊บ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 ใส่เมล็ดเข้าไป ส่วนตรงนี้เราอยากจะวางเป็นที่แรกบุ๋มอยากวางเป็นต้นอ้อยนะแต่ว่า <laughs> รู้สึกว่าต้นอ้อยมันขี้เกียจใส่น้ำแล้วก็เลยจะเปลี่ยนเป็นต้นไผ่แทนนะคะนี่เลยเอาแบมโบมาปลูกนี่แบบนี้ แล้วก็ตามด้วยต้นดอกไม้อะไรก็ว่ากันไปโอ้มันดูต้นสูงไปเนาะ เอาเป็นกระถางดอกไม้มาวางแทนก็ได้นะคะชึบชึบแล้วใส่บนเมลเข้าไป นี่ มันก็ยังเฟี้ยวฟ้าวมะพร้าวแก้วน่ารักอยู่นะคะ <laughs> ส่วนตรงนี้บุ๋มก็จะเปลี่ยน ให้เป็นหิน หรืออะไรสักอย่างที่มันดูเฟี้ยวกว่า โอเคเฮ้ยบุ๋มลืมอีกอย่างหนึ่งว่าบุ๋มจะเอามาใส่ใช่ไหม มันวางได้มา มันวางที่ไหนก็ได้เหรอ มาวางตรงนี้แล้วก็ใส่ บนเมลได้ไหม <laughs> ได้หรือเปล่า เอ้าได้ <gasps> สูงไปลูกสูงไป โอเค เอาประมาณนี้ก็พอ นี่ <laughs> ประมาณนี้นะคะทุกคน เดี๋ยวบุ๋มทำเป็น เหมือนท่าน้ำด้วย นี่ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ทุกคนสำหรับบ้านโมเดิร์นของบุ๋มเอง ก็ยังไม่ได้ตกแต่งเพราะว่า <laughs> บุ๋มยังคิดไม่ออกนะคะ ทุกคนเดี๋ยวบุ๋มจะตกแต่งแบบคร่าวๆแล้วกันนะคะ ทุกคนเดี๋ยวขอเวลาแป๊บนึงแล้วกัน
1 hour later.
โอเคค่ะทุกคนบุ๋มก็ทำการตกแต่งเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวพาเข้าไปดูข้างในแล้วกันเนาะ นี่เลย ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะข้างล่างก็คือเป็นที่สำหรับแบบว่าเก็บของแล้วก็เผาแร่ต่างๆอะไรอย่างนี้ค่ะ แล้วก็มีที่สำหรับปรุงยาฝั่งนี้นะคะ แล้วก็พอออกมาข้างบนบุ๋มก็ตกแต่งเป็น มีดอกไม้ข้างหน้านะคะ แล้วก็ข้างในก็จะมีทีวี นี่ ประมาณนี้นะคะทุกคนนี่ก็เป็นที่ดูทีวีอะไรก็ว่ากันไป แล้วก็มีห้องนอนข้างบนนะคะ เป็นประมาณนี้เลย <laughs> ก็ตกแต่งไม่ได้สวยมากนะคะ ทุกคนก็ต้องขออภัยกันด้วยเนาะโอเคสำหรับวันนี้ก็จะมีประมาณนี้นะคะทุกคน ถ้าหากใครชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กด subscribe ก็อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บๆ เย้